สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารนะที่เกี่ยวข้องกับตัว BITCOIN นะครับผมซึ่งอาจจะส่งผลต่อราคาเนี่ย BITCOIN ที่ตกลงไปค่อนข้างแรงในช่วงนี้นะครับรวมถึงข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวมากๆเลยเนาะเกี่ยวกับทาง grayscale นะครับที่เขาได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เนาะซึ่งเกี่ยวกับเหรียญต่างๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีสิ่งอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็คิดว่าข่าวสารต่างๆเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในวงการคริปโตกันอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคทีนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูราคาตลาดณปัจจุบันตอนนี้ก่อนนะครับผมสำหรับตัว BITCOIN เนี่ยตกลงมาค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะตกมาที่ 35,000 นะครับผมก็ Ethereum อยู่ที่ 2,100 นะครับผม 2,100 ตัว BNB อยู่ที่ 334 นะครับ Cardano 1.41 นะครับผม Dogecoin 0.289 นะครับ XRP 0.79 นะครับผมรวมถึงตัว Polkadot อยู่ที่ 20.76 นะครับสำหรับเหรียญที่เติบโตมาแรงที่สุดณขณะนี้นะครับผมอันนี้ขนาดแรงที่สุดนะ 3.5% นะครับคือเหรียญที่ชื่อว่า Quant นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะตกลงมาค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะสำหรับวันนี้นะครับหรือว่าสำหรับสุดสัปดาห์นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมเป็นเรื่องที่ทางการจีนเนี่ยสั่งแบนนะครับผมจริงๆก็สั่งแบนมานานแล้วเนาะแต่อันนี้เขาก็สั่งแบนในเรื่องของตัวเหมืองนะครับผมให้หยุดขุดทันทีนะครับผมโดยมีการจำกัดกรอบเวลาไว้อย่างชัดเจนเนาะว่าให้คนที่ขุดหรือว่าบริษัทที่ขุดเหมืองขุด BITCOIN อยู่เนี่ย หยุดการทำงานภายในวันที่ 25 มิถุนายนหรือว่าภายใน 25 เดือนนี้ที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองนะครับผมก็เขาก็ได้กำชับเนาะถึงตัว บริษัทใหญ่นะครับผมทั้ง 26 บริษัทที่อยู่ใน มณฑลเสฉวนนะครับผมอยู่ในมณฑลเสฉวนนะถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่รู้อันนี้จะส่งผลอะไรหรือเปล่าเนาะต่อสำหรับราคา BITCOIN นะครับผมแต่ก็ราคา BITCOIN ตกลงมาค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับสำหรับประกาศทางจีนที่ออกมาเนี่ยประกาศมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว hash rate นะครับผมหรือว่ากำลังการขุดของตัว Cryptocurrency ต่างๆเนี่ยจะลดลงค่อนข้างที่จะเยอะกว่าช่วงที่ตกลงมาก่อนหน้านี้อีกนะอันนั้นคือจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับตอนนี้ก็ได้ต่ำลงมากว่านั้นอีกนะครับผมก็ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนาะสำหรับที่ทางจีนได้แบนตัว ขุด BITCOIN นะครับผมซึ่งหลังจากที่ทางจีนได้แบนนะครับผมก็ได้ทำให้นักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการที่อยู่ที่จีนเนี่ยได้ออกมานะครับผมจากประเทศจีนไปสู่ที่อเมริกานั่นเองเนาะหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นที่เท็กซัสแล้วก็ฟลอริดานั่นเองนะครับผมที่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไร blockchain friendly ใช่ไหมที่ผู้ว่าการรัฐเขาออกมาเซ็นกฎหมายผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เขาก็ได้ไปลงทุนเหมืองที่รัฐเท็กซัสซะส่วนใหญ่นะก็ต้องติดตามกันดูต่อไปว่าในอนาคตรัฐเท็กซัสเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับคนคริปโตเลยก็ได้เนาะหรือว่าเป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับตัว BITCOIN เลยก็ได้นะครับผมซึ่งหลังจากที่การมาของตัวเหมืองหรือว่าการขุดต่างๆเนี่ยก็ได้ทำให้เกิดมีการจ้างงานอะไรต่างๆที่ค่อนข้างเยอะเนาะหรือมีบริษัทต่างๆที่เข้ามาลงทุนที่รัฐนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็อาจจะเป็น วิกฤตอีกหนึ่งประเทศ แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสอีกหนึ่งประเทศแค่นั้นเองเนาะคือเม็ดเงินมันก็ย้ายไปย้ายมานั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข่าวอีกข่าวหนึ่งล่าสุดนะครับผมที่ Bitfarms นะครับผมเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะที่ NASDAQ นะครับผมก็ได้กำลังนะครับผมถ้าเราดูภาพนี้เนาะได้กำลังที่จะใช้ในเรื่องของพลังงานจากน้ำนะครับผมที่จะสามารถที่จะเอามาขุดตัว Bitcoin ได้ด้วยนะครับผมเขาก็บอกว่าใช้ 99% นะครับผมเป็นพลังงานไฮดรอลิกเนาะหรือว่าพลังงานน้ำนั่นเองนะครับผมก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับการพัฒนาการที่โดนกดดันมากๆก็ต้องมีการพัฒนาการที่เพิ่มมากขึ้นถูกต้องไหมครับก็น่าสนใจนะครับผมว่าอนาคตการขุด Bitcoin น่าจะย้ายมาที่ตัวอเมริกาค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ดีเหมือนกันนะครับผมมองว่าก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะไป การขุดเนี่ยอาจจะไปกระจุกอยู่ที่จีนค่อนข้างเยอะเนาะตอนนี้ก็ให้มันกระจายตัวกันบ้างนะครับผมก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาแล้วนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ การใช้พลังงานของ Bitcoin กันสักนิดนึงเนาะถ้าเราเทียบกับตัวพลังงานอื่นๆนะครับผมถ้าเราสังเกตดูเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นพลังงานทั้งหมดเลยเนาะที่ โลกเราใช้งานอยู่ในขณะนี้นะครับผมประมาณสัก 160,000 เนาะแต่สีเทาๆเนี่ยจะเป็นพลังงานที่เราสูญเสียนะครับผมหรือว่าเรา loss ไปเปล่าๆเนาะประมาณ 50,000 นะครับผมสำหรับตัว Bitcoin เนี่ยใช้ราวๆสัก120 เองนะครับผม120 เองนะก็น้อยมากๆนะครับผมประมาณสัก 0.1 น้อยกว่า 0.1 อีกนะสำหรับ การใช้พลังงานของทั้งโลกนะครับผมก็ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะถ้าเทียบกับทองด้วยหรือว่าเทียบกับอะไรสถาบันการเงินต่างๆด้วยเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็โดนโจมตีอยู่บ่อยๆนะซึ่งก็ถือว่าดีนะครับผมซึ่งก็ถือว่าดีที่พอโดนโจมตีปุ๊บมันก็จะได้มีการพัฒนาต่อต้านแล้วก็เอามา defend ตัวเองเนาะในการที่จะ ไม่ให้โดนโจมตีอีกต่อไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ตัว Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเพิ่มมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับข่าวต่อมานะครับผมเราอยู่ที่ทางจีนอยู่นะครับผมหลังจากที่ทางจีนเนี่ยได้แบนตัว Bitcoin เนาะไม่ได้สนับสนุน Bitcoin แล้วก็แบนตัว เหมืองต่างๆนะครับผมแต่เขาเนี่ยก็ได้ support ในเรื่องของตัวดิจิทัลหยวนเขาก็ต้อง support อยู่แล้วนะแต่หมายถึงว่าเขาได้ผลักดันตัวดิจิทัลหยวนเนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะครับล่าสุดเนี่ยเขาได้ทำตัวATM นะครับผมกว่า 3,000 ตู้นะที่จะสามารถที่จะ convert ตัวดิจิทัลหยวนให้มาเป็นเงินสดได้นั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องที่เขาค่อนข้างที่จะผลักดันมากมากเลยนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ข่าวก่อนหน้านี้เราจะสังเกตว่าทางจีนเนี่ยเขาได้แจกเงินนะครับผมอารมณ์เหมือนแจกเงินถุงเงินบ้านเราใช่ไหมเป๋าตังบ้านเรานะครับผมได้แจกไปกว่าประมาณ6ล้านเหรียญเลยนะหรือว่าราวๆสัก180ล้านเหรียญเลยนะครับผมที่จะให้คนเนี่ยเริ่มใช้ตัวดิจิทัลหยวนคือเขาเวลาเขาแจกเงินตัว ถุงเขาเรียกว่าอะไรซองแดงใช่ไหมถ้าผมแปลจากอันนี้นะครับผมคือเขาแจกเนี่ยเขาไม่ได้แจกเป็นเงินทั่วไปเขาแจกเป็นเงินดิจิทัลหยวนน่าจะเป็นการแจกเพื่อที่จะให้คนเนี่ยสามารถที่จะเริ่มใช้งานดิจิทัลหยวนได้ทันทีเพราะว่าถ้าใช้ไม่เป็นก็อดใช้เงินประมาณนั้นนะครับผมประมาณนั้นก็เหมือนแบบอารมณ์มัดมือชกนะเฮ้ยคุณต้องใช้นะถ้าไม่ใช้ก็ไม่ได้ตังค์ประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นการผลักดันจากทางรัฐบาลจีนที่ค่อนข้าง รุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับผมนะเขาคงน่าจะต้องเขาอาจจะเห็นแบบเฮ้ยตัว Bitcoin เนี่ยมันมีการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะมากๆเขาคงต้องใช้ดิจิทัลหยวนเนี่ยมา ให้มันใช้งานได้ง่ายแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้คนจีนเนี่ยไปใช้ตัว Bitcoin นะครับผมเพราะว่าสมมติถ้าทางจีนคนจีนได้ใช้ตัว Bitcoin เยอะเนี่ยทางรัฐเนี่ยอาจจะมีความสามารถในการที่จะควบคุมทางประชาชนเขาได้น้อยลงเนาะเพราะว่าคนไม่ใช้เงินแบบไอ้ประเทศตัวเองอ่ะมันก็จะโอ้โหคุมยากแล้วก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมเขาเลยต้องแบน ทาง Bitcoin นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาผลักดันตัวดิจิทัลหยวนเนาะต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาไม่สนใจ Bitcoin ใช่ไหมแล้วเขาสนใจอะไรกันบ้างนะครับผมก็ เขาบอกว่าทางจีนเนี่ยได้ support เนาะตัว VeChain นะครับผม VeChain เนี่ยก็จะเป็นบล็อกเชนหนึ่งนะครับผมที่ทำในเรื่องของการ track ต่างๆเนาะก็ ทางรัฐบาลจีนเนี่ยเข้าใจนะผมเข้าใจว่าเขาคงสนับสนุนนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยได้ออกมาแบนอะไรต่างๆเลยเนาะแล้วก็รวมถึงตัว VeChain เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ใช้งานจริงร่วมกับทางโรงพยาบาลที่ประเทศจีนแล้วด้วยนะครับผมในการที่จะเอามาทำในเรื่องของการ track เด็กหลอดแก้วเนาะเขาได้ร่วมกับทางโรงพยาบาลที่จีนที่เซี่ยงไฮ้นะในการที่จะทำตัวแอปสำหรับตัว track ให้พ่อแม่เนี่ยสามารถที่จะทำเด็กหลอดแก้วแล้วก็ใช้ตัว VeChain ในการที่จะ track ตัวพัฒนาการต่างๆได้นั่นเองนะครับผมก็ ผมมองว่าทางจีนก็คงไม่ได้แบนอะไรตัว VeChain อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าแบนทางโรงพยาบาลคงไม่สามารถที่จะเอามาใช้งานได้เนาะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับผมที่ทาง VeChain เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เติบโตในอนาคตสำหรับประเทศจีนนะก็ต้องรอดูว่าทางจีนเนี่ยเติบโตไปในแนวทางที่ทางไหนนะครับผมแต่ผมว่า VeChain เนี่ยเน้นในเรื่องของการ track ตัวสิ่งของต่างๆใช่ไหมและจีนเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการค้าขายอยู่แล้ว มันก็น่าจะ match กันได้อย่างดีเลยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับตัวโปรเจกต์ VeChain นะเราลองติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับต่อมานะครับผมอยู่ที่ข่าวของทางUniswap นะครับผมก็ทาง Developer นะคุณเฮเดนนะครับผมเป็น Developer ของที่ Uniswap นะครับเขาได้ออกมาทวีตนะบอกว่าตอนนี้ทางOptimism เนี่ยได้กำลังที่จะเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับว่าทาง Uniswap เนี่ยจะใช้งานด้วยนั่นเองนะครับผมล่าสุดนะครับผมทาง Consensys นะหรือว่าเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดย Co-founder ของ Ethereum เนี่ย ก็ได้นะครับผมก็ได้บอกว่า Optimism เนี่ยกำลังที่จะมา ในระยะเวลาอันใกล้นี้แล้วนะครับผมสำหรับตัว Optimism เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ ตัว Optimism เนี่ยก็จะเป็นตัว Scaling Solution เนาะที่จะเอามาในเรื่องของการช่วยเหลือตัว Ethereum เนี่ยที่จะสามารถที่จะให้เขาเนี่ยให้ chain ของ Ethereum เนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ประหยัดค่าแก๊สได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวเว็บ Official ของทาง Consensys นะครับผมเขาก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเลยเนาะว่าเขาเนี่ยก็ได้ support เป็นทีมของOptimism เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยเนาะที่มีบริษัทใหญ่ๆได้เป็น back ให้กับทางOptimism นะครับผมก็รอติดตามกันดูต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัว Optimism เนี่ยคืออะไรนะครับผม Optimism ก็อย่างที่เกริ่นไปนะว่ามันสามารถที่จะเอามาสเกลหรือว่าช่วยเหลือตัว Ethereum เนี่ยให้ทำงานได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็หลักการง่ายๆเลยของมันนะครับผมก็คือการที่ ถ้าเราดูตรงนี้เนาะเขาบอกว่าตัว Optimism Rollup เนี่ยคือการที่จะให้ตัว transaction ต่างๆเนี่ยอารมณ์เหมือน roll up อะรวมมาเป็นอันเดียวกันนะครับผมแล้วก็ consensus มันทีเดียวนะครับผมหรือว่าอารมณ์เหมือนแบบ proof มันทีเดียวเป็น roll เลยเนาะแบบแทนที่จะทำทีละธุรกรรมธุรกรรมใช่ไหมฮะมันอาจจะนานใช่ไหมก็รวบรวมมาเป็นก้อนแล้วก็ ทำการตรวจสอบทีเดียว แล้วก็ส่งกลับเข้าไปที่ทางEthereum Chain กลับไปนั่นเองนะก็สามารถจะทำให้มันทำงานได้อย่าง เร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับผมรวมถึงสมมุติถ้าเราเข้าไปดูที่ตัว Uniping นะหรือว่าเป็นตัว test นะครับผมสำหรับตัว Optimism เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ตัว Ethereum เนี่ยทำงานได้เร็วนะจากปกติ Ethereum รู้สึกจะราวๆสัก 20 transaction ต่อวินาทีใช่ไหมครับก็ประมาณสัก250 นะจากตัว demo ที่เขาได้ test นะครับผม 250 transaction ต่อวินาทีนะครับผมหรือสามารถที่จะ reach เลยนะครับบอกว่ามันสมมติมันสามารถที่จะแบบ bump อะหรือว่าแบบเพิ่มเข้าไปได้ถึง 2,000 transaction ต่อวินาทีเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะแล้วก็เร็วกว่าเดิมน่าจะค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งปกติ 20 20 ใช่ไหมอันนี้ 250 ก็ประมาณสัก 10 เท่านั่นเองนะครับผม 10 เท่านั่นเอง ทีนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เห็นภาพนะครับผมก็ปกติส่วนใหญ่แล้วคนไทยเนี่ยก็จะใช้ตัว Binance กันบ่อยเนาะอาจจะคุ้นชินกับการที่ใช้ Binance ก็ความเร็ว Binance เนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก 100 transaction ต่อวินาทีนะครับผมก็ถ้า ตัว Ethereum เนี่ยมันทำงานได้เร็วพอๆกับ Binance เราก็อาจจะ happy แล้วก็ได้นะ เพราะว่าเราใช้งาน Binance ก็ชิวๆนะพูดถึงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อาจจะมีคอขวดตอนที่คนใช้งานเยอะอันนั้นอาจจะค้างเป็นวันๆก็อาจจะมีบางทีเหมือนกันนะครับ แต่ก็การใช้งานโดยรวมเนี่ย Binance ก็ถือว่าทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรนะครับผมแต่ถ้าตัว Optimism เนี่ยก็จะสามารถจะทำให้ตัว Ethereum เนี่ยจาก 15 เนี่ยกลายไปเป็น 200 ก็คือเยอะกว่า ความสามารถที่เราได้เห็นกัน หรือว่าที่เราได้ใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้บน Binance Smart Chain นั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็น่าสนใจมากๆนะครับผมรวมถึงนะครับผมอีกหนึ่งข่าวดีนะครับผมสำหรับตัว Ethereum นะก็ จะปล่อยตัว EIP 1559 นะครับผมซึ่งคาดว่าน่าจะมาราวๆสักปลายปีนี้เนาะที่จะสามารถที่จะลดในเรื่องของตัว supply Ethereum เนี่ยได้เลยนะคือมันจะทำการ burn ทุก transaction เลยนะครับผมก็จะเป็นการ deflation เนาะจะสามารถที่จะทำให้ตัว Ethereum เนี่ยเป็นเหรียญที่มีจำกัดแล้วกัน แล้วก็ลดลงไปได้นะครับผมอาจจะส่งผลต่อราคาที่จะทำให้ราคาเนี่ยมันเพิ่มเข้าไปได้เนาะแต่คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor นะครับผมไม่ต้องเชื่อผมนะ ไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเองนะครับผมล่าสุดนะครับผมคุณลากเดวิดนะครับผมก็ได้ออกมาทวีตเนาะบอกว่าตัว Optimism เนี่ย จะมาช่วยในเรื่องของการสเกลเนาะสำหรับตัว Ethereum 2.0 Polygon Uniswap Balancer Kyber Synthetix อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมจะเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของตัว Ethereum ด้วยเนาะซึ่งอย่า bet against Ethereum นะหรือว่าอารมณ์แบบอย่าไปขวางทาง Ethereum หรือว่าอย่าไป แทงสวน Ethereum นั่นเองนะครับผมก็ติดตามกันดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าหน้าตาของ Optimism ที่จะมากับตัว Ethereum เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะซึ่งก่อนหน้านี้มีตัวในเรื่องของตัว Arbitrum นะครับผมที่มาแล้วนะซึ่งทาง Uniswap ก็เข้าไปใช้งานตัว Arbitrum เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น่าสนใจดีเนาะว่าการใช้งานตัว Optimism เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะก็รอลุ้นด้วยกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคต่อมานะครับผมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกหนึ่งข่าวเลยเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับผมก็ทาง Grayscale นะได้นะครับผมเปิดตัวกองทุนนะสำหรับ ให้คนเนี่ยได้เข้ามาลงทุนนะครับผมก็มีโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่ประมาณ 13 โปรเจกต์ด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น One In นะครับ Balancer Curve Canva Kyber Network นะครับผมก็เยอะมากๆเลยนะครับผมเยอะมากๆเลยเนาะซึ่งถามว่าเฮ้ยแล้วทำไม ทาง Grayscale เนี่ยถึงต้องออกมา อะไรอะเปิดตัวกองทุนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมอะไรแบบนี้ด้วยเนาะก็อาจจะเป็นในสิ่งที่มันมีความต้องการนะ <laughs> อารมณ์เหมือนแบบมันมีความต้องการที่จะคนมาลงทุนนะครับผมแต่บางทีสถาบันการเงินต่างๆหรือว่าบริษัทใหญ่ๆต่างๆเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะมาซื้อเหรียญเองไม่ได้ต้องการที่จะเข้าไปใน exchange เองอะไรแบบนั้นนะครับผมเขาก็ลงทุนผ่านทางกองทุน Grayscale ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Grayscale เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัว รู้สึกจะ Bitcoin กองทุนเหมือนกันแล้วก็ Ethereum ที่เป็นกองทุนเหมือนกันนะครับผมมีคนเข้าไปลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะตอนนี้เขาก็ได้เปิดเพิ่มนะครับผมก็สมมุติถ้าเราเข้าไปดูเนาะตัว ด้านซ้ายมือนะครับผมเป็น asset ที่ทางกองทุน Grayscale เนี่ยเขาได้ อะไรอ่ะเขาได้เปิดเอาไว้แล้วนะครับผมก็จะมีในเรื่องของตัว Bitcoin นะครับผม Bitcoin Cash นะครับ Link Mana นะครับผม Ethereum Ethereum Classic อันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่า Ethereum Classic เข้าไปอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็มี Filecoin นะครับผมแล้วก็เส้น Litecoin นะครับผมก็หลายอย่างเลยนะครับผมหลายอย่างเลยเนาะแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับผม ในจำนวนหลายๆอย่างเนี้ยทาง Grayscale เนี่ยได้โฟกัสในเรื่องของตัว DeFi ด้วยนะครับผม โฟกัสในเรื่องของตัว DeFi ด้วยเนาะอยู่ในส่วนของตัว consideration นะครับหรือว่ากำลังพิจารณาอยู่นะซึ่งถือว่า ต่อให้เป็นในเรื่องของการพิจารณาก็เป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับผมที่ทาง Grayscale เนี่ยได้โฟกัสโปรเจกต์ต่างๆที่เกี่ยวกับโลก DeFi นะครับผมเกี่ยวกับโลก DeFi เนาะก็หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัว One In นะครับผมBancor นะแล้วก็ Curve Polygon ต่างๆนะครับผมซึ่งโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับ DeFi เกี่ยวข้องทางอ้อมแล้วก็เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีบางส่วนที่เกี่ยวกับ DeFi นะครับผมก็น่าสนใจว่า DeFi เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เติบโตแน่ๆในอนาคตนะครับผมซึ่งหลายคน อาจจะมองว่า DeFi เนี่ยบางคนก็อาจจะโดนลง DeFi แล้วก็โดนโกงหรือว่าโดน rug pull อะไรต่างๆซึ่งล่าสุดก็มีข่าวในเรื่องของตัว Titan ที่แบบโอ้โหราคาหายไปเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นคือมันเป็นสิ่งใหม่แล้วพอมันเป็นสิ่งใหม่เนี่ยคนที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะโดนคนหลอกได้นะครับผมซึ่งมันมีโปรเจกต์ที่ดีเยอะมากๆเนาะแต่หลายคนก็ พยายามไปลงทุนโปรเจกต์ที่มันเสี่ยงแล้วก็โดนกันไปนะครับผมก็ หลายคนอาจจะมองว่าตัว DeFi เป็น scam หรือเปล่านะครับผมก็ในจังหวะที่อาจจะมีความงงงงวยๆคนกำลังไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์อีกหนึ่งสถานการณ์ที่ดีเนาะสำหรับคนที่เข้าใจมันแล้วนะครับผมเราจะได้มีส่วนต่างในการที่จะลงทุนในโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าถ้าหลายคนมองว่ามันเป็นโอกาสหลายคนมองว่าดีทุกคนมองว่าดีมันคงไม่ใช่โอกาสแล้วนะครับผมเพราะว่าโอกาสมันจะไม่ใช่แบบของที่ทุกคนมองว่ามันดีอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ดีแล้วก็เป็นหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับผมในการที่DeFi กำลังที่จะมานะครับผมล่าสุดนะครับผมทางพี่คิมนะเพจ Daddy DeFi นะครับผมเขาก็ได้โพสต์ Facebook เนาะบอกว่าตอนนี้DeFi เนี่ยมีแบบโปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้นะครับผมเปิดออกมาใหม่เต็มไปหมดเลยนะแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นแพลตฟอร์มไหนที่พัฒนา Product ของตัวเอง มากนักนะครับผมก็คือเหมือนแบบเปิดออกมาแล้วก็ให้คนเข้าไปเล่นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากันอย่างที่เราได้เห็นข่าวกันไปนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เขาก็มองว่าเป็นการพัฒนา Product ที่ดีเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Warden นั่นเองนะครับผมก็เขาบอกว่าการพัฒนาของ Warden เนี่ยตอนนี้ก็ได้อัปเกรดเป็นในเรื่องของตัวเวอร์ชัน 1.5 เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่า สำหรับตัว Warden เนี่ยก็จะเป็นตัวอัลกอริทึมสำหรับการค้นหาราคาเหรียญที่ดีที่สุดนะครับผมของมวลมนุษยชาตินะครับ <laughs> บอกมาแบบนั้นนะครับผมซึ่งจะช่วยให้ เราเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเหรียญที่ได้ rate ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะครับผมซึ่งต้องยอมรับว่าตัวโลก DeFi เนี่ยคือเราจะออกมาข้างนอกเราจะไม่ได้ซื้อผ่านอะไรผ่านทาง Exchange ถูกต้องไหมการที่เราจะซื้อเหรียญหรือว่าจะไปซื้อเหรียญต่างๆอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราจะต้องซื้อผ่านทางตัวexchange ที่อยู่ที่เป็น decentralized exchange หรือว่า DEX นั่นเองนะครับผมแล้วก็ DEX เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับผมซึ่ง DEX ถ้าเราแลกเปลี่ยนเหรียญอะไรต่างๆแล้วได้ rate ที่ดีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีต่อคนใช้งานนั่นเองนะซึ่งทาง Warden เนี่ยก็ได้ออกแบบมาสำหรับเพื่อการนั้นนะครับผมเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเหรียญได้อย่าง ได้ราคาที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับบอกว่าเป็น best rate นะครับผมซึ่งข่าวล่าสุดนะครับผมทาง Warden เนี่ยก็ได้พัฒนาตัว Warden เวอร์ชัน 1.5 เข้ามาแล้วนะครับผมก็ถือว่า rate เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าอันอื่นเลยนะครับผมดีกว่าอื่นเลยนะถ้าที่ผมลองใช้เนี่ยก็ถือว่าดีงามมากๆนะครับผมสามารถจะทำให้เราประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดเวลาได้ด้วยนะครับผมก็นะลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวโปรเจกต์นี้แล้วก็ต้องขอบคุณทาง พี่คิม Daddy DeFi ด้วยนะครับผมที่ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลก DeFi เนาะซึ่งก็ต้องระมัดระวังกันอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับ DeFi ที่โดนกันไปค่อนข้างเยอะนะครับผมโดนกันไปค่อนข้างเยอะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะลงทุนในเรื่องของตัวโปรเจกต์ DeFi ต่างๆเนี่ยยังไง หาโปรเจกต์ที่มันแบบอาจจะผ่าน CertiK หน่อยเนาะหรือว่ามี time lock หรือว่ามีอะไรที่จะป้องกันการ rug pull เอาไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าไปฟาร์มอะไรที่มันไปฟาร์มแปลกๆแล้วก็ซิ่งมากเนาะอาจจะเสี่ยงต่อเงินของเราก็ได้นะครับผมก็ ยังไงลองศึกษากันดูเพิ่มเติมอย่างใกล้ชิดแล้วกันเนาะสำหรับวงการ DeFi นะครับผมก็น่าจะเป็นสิ่งที่มาในอนาคตอย่างแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการที่จะสนับสนุนช่องนี้นะครับผมสามารถที่จะกดปุ่มจอยได้เลยเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ตัวมือถือในแอป YouTube เนี่ยมันจะกดปุ่มจอยไม่ได้นะต้องเข้าผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Safari อะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องเข้าผ่านทางนั้นแล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มจอยได้นะครับผมหรือว่าจะกดใต้ลิงก์ก็จะมีใต้คลิปวิดีโอก็จะมีเช่นเดียวกันนะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากๆเลยนะครับผมที่สนับสนุนช่องนี้นะจะพยายามทำคลิปเนื้อหาดีๆต่อไปนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ